กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้เราเกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิว skin Legendary กระบอกใหม่ล่าสุดของผมของปืน AK หนึ่งหนึ่งเจ็ด เอาละเราก็มาดูดีกว่าว่าใน Lucky Draw ใหม่ของ AK หนึ่งเจ็ด นี้จะมีอะไรกันบ้างและน่าสนใจขนาดไหนก็มาดูกันเลย โดยสำหรับของรางวัลใหญ่สุดใน draw นี้ผมก็แน่นอนอยู่แล้วว่าจะเป็น skin Legend ใหม่ของปืน AK หนึ่งหนึ่งเจ็ด มาในแนวธีมที่เป็นดนตรีนั่นเองครับผมก็เป็นหนึ่ง skin ที่สวยมากและเอฟเฟกต์เนี่ยก็ยังสามารถเพิ่มได้ตามจำนวนที่เราทำการ kill ศัตรูในรอบนั้นนะผมก็จะมีสอง stack สี่ stack แล้วก็หก stack ตามลำดับ ถัดมาในส่วนของตัวละครนะผมก็จะเป็นตัวละครพอร์ตโนวาอ่ามาในในชุดของฟิตเนสนะผมผมแบบว่าดูเซ็กซี่เซ็กซี่เปรี้ยวๆดีนะอ่าก็เรียกว่าใครที่ชอบแบบสีชมพูหน่อยหวานแหววเนี่ยก็ตัวละครตัวนี้ก็น่าสนใจเลย ในส่วนของรางวัล draw อื่นๆที่น่าสนใจอันดับต้นๆเลยผมที่พี่ลิงคิดว่าหลายคนน่าจะเล็งๆกันอยู่ก็น่าจะมีอยู่สองชิ้น ชิ้นแรกเลยผมกับนมสีชมพูสุดพรุ้งพริ้งเอออันนี้เฮ้ยเรียกได้ว่านมชมพูไม่ได้มาบ่อยๆครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งไอเทมที่ค่อนข้างน่าเก็บมากเลยเพราะว่าดูน่ารักพรุ้งพริ้งสุดๆไปเลยครับผมชิ้นที่สอง กับตัวเครื่องร่อน wingsuit สีชมพูสุดพรุ้งพริ้งอันนี้เรียกว่าสาวๆโหมด บี อาร์ ชื่นชอบโอ้โหบอกเลยว่าอันนี้ก็น่าจัดน่าโดนเช่นกัน ถัดมากับขวดระเบิดเพลิงสีชมพู skin ปืน Razorback ลายมอเตอร์ไซค์ลายใหม่ในโหมด บี อาร์ อวตารท่าใหม่ล่าสุดของผมกับท่าหนึ่งร้อยเบน Power อันนี้เนี่ยรู้สึกว่าเอาไปทำมีมได้เลยนะ <laughs> แล้วก็ calling card ประจำตัวละครตัวนี้ผม charm อันใหม่ล่าสุดกับฉลามแดนซ์ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนผมที่อยากจะหาช่องทางการเติม ซี พี ที่คุ้มค่าสะดวกและปลอดภัยแน่นอนได้โบนัสแบบคุ้มๆจุกๆพี่ลิงก็แนะนำเลยกับเว็บเติมเกม ดอท คอม อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเว็บ Official ของ Garena โดยตรงเลยผมก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่จะแจกให้เป็นช่วงๆบอกเลยว่าเติมกับเว็บนี้เนี่ยปลอดภัยสะดวกและก็ได้โบนัสแบบคุ้มๆแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โดยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจครับผมพี่ลิงเนี่ยก็จะแปะลิงก์ไว้ข้างใต้ description เอาไว้ให้ผมบอกเลยว่าเติมง่ายมากไม่ว่าจะเป็นผ่าน Shopee Pay เซเว่น Slip Garena แอปธนาคาร KBank ครับผมหรือแม้กระทั่งเครือข่ายโทรศัพท์ต่างๆก็สามารถเติมได้ทุกที่ทุกเวลาเลยทีเดียวเชียวโบนัสแบบคุ้มๆเอาละเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับผมเราก็มาเปิดกันดีกว่าเออพี่ลิงก็ยังคงแนะนำเสมอว่าถ้าเกิดว่าใครมี ซี พี นิดๆหน่อยๆผมลองสุ่มดูประมาณ สี่ห้า ครั้งยังใช้ ซี พี ไม่เยอะมากครับผมและก็มีโอกาสลุ้นได้ตัวละคร รวมถึงในส่วนของ skin ปืน Legend นั่นเองชิ้นแรกมาผมโอ้โหก็ได้เป็นมอเตอร์ไซค์แถมใครเปิดเปิดไปผมก็มีโอกาสที่จะได้ส่วนลดผมก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยประหยัด ซี พี มากขึ้นไปอีกนี่บอกเลยว่าคุ้มจัดๆโอ้ครั้งที่สองมาเป็นของ Legend เลยผมกับตัว charm ใหม่ ครั้งที่สามอ่าเป็น wingsuit ครับผมใครบอก wingsuit ออกยากอันนี้ก็ออกให้เห็นเลยว่าออกแล้วผมครั้งที่สามเท่านั้นค่อนข้างเร็วเลยและ ครั้งที่สี่ครับผมมาเป็นตัวละครทันทีนี่ ใครบอกว่าตัวละครออกในช่วงครั้งที่แปดครั้งที่เก้าครับผมไม่ครับผมอยู่ที่ดวงล้วนๆเลยนะอ่าพี่ลิงเนี่ยก็ได้ตัวละครในครั้งที่สี่เท่านั้นนะผมก็เรียกได้ว่าดวงสำคัญมากในการเปิดหานะ เอาละมาเปิดกันต่อผมถ้าเกิดว่าเป็นคนปกติเปิดสี่ครั้งได้ตัวละครนี้ก็ถือว่าโคตรคุ้มแล้วผมอาจจะหยุดแล้วแต่สำหรับพี่ลิงเนี่ยแน่นอนเป้าหมายหลักของเราครับผมคือ skin ปืน <laughs> แล้วก็จะไปต่อกันเรื่อยๆผมแบบชิวๆ easy easy โอ้โหแต่ว่ารู้สึกว่านวมนี่เริ่มออกยากกันเนี่ยเอ้ยแต่พูดแซวนวมนิดเดียวเนี่ยมาแล้วครับผมนวมสีชมพูสุดพรุ้งพริ้งเออ ก็รู้สึกว่าพี่ลิงนี่อาจจะดวงไม่ดีกับนวมหรือเปล่านะเออแต่คนอื่นนะผมเปิดได้นวมประมาณครั้งที่เท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่ลิงกันได้นั่นเองนะ ครั้งที่สองมาเป็นเรสแบ็กและอีกสองชิ้นสุดท้าย โอ้ขวดเพลิงครับผม เรียบร้อยพี่ลิงก็จัดไปครับผมด้วยความอยากได้ skin ปืนใหม่นะคือแบบโอ้โห บอกเลยว่าปืนนี้นี่ยิงทีนี่สะดุ้งดนตรีเข้าร่างกายแบบสุดขั้วระเบิดตัวแตกกันเลยทีเดียวเชียว ในส่วนของโมเดลผมตัวละครนี่ก็ถือว่าโอเคผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในซีซั่นนี้เลยนั่นเองนะก็เรียกว่าใครอยากได้ตัวละครตัวใหม่ก็ต้องเปิดในดอนี้เท่านั้นนะตอนนี้นะในชุดของฟิตเนส และสำหรับโมเดลของตัวปืนภายในเกมครับผมก็เรียกว่าโมเดลเนี่ยก็ดูฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงผมไม่ค่อยรกสายตาเท่าไหร่อ่ะก็เป็นหนึ่งปืนเลยที่เวลาเล่นแล้วเนี่ยในเรื่องของการมองจอเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหานะในส่วนของ skin AK หนึ่งเจ็ด นะ scope ถือว่าเป็น scope ที่อยู่ในเกณฑ์โอเคผมถ้าเกิดว่าเทียบกับ scope พื้นฐานของตัว AK หนึ่งเจ็ด ด้วยกันแล้วก็เรียกว่าโอเคเลยในการใช้งานในการยิงระยะกลางระยะไกลก็ไม่ค่อยบังหน้าจอเท่าไหร่ และสำหรับเอฟเฟกต์การ kill ของปืนกระบอกนี้ผมเมื่อทำการฆ่าศัตรูได้ด้วยปืนกระบอกนี้ก็จะมีเหมือนกับตัวโน้ตดนตรีปรากฏขึ้นมาในขณะที่ศัตรูเนี่ยตายไป และนอกจากนั้นทุกๆการ kill สอง stack สี่ stack แล้วก็หก stack ครับผมตัวปืนเนี่ยจะค่อยๆมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมมากขึ้นเรื่อยๆโดยตอนสี่ stack ครับผมลำแสงของตัวปืนเนี่ยก็จะเป็นแสงสีทองทอง แล้วก็ในขณะที่ stack หกซ้ายผม stack ที่หกอันนี้ตัวปืนก็จะปล่อยในส่วนของตัวคลื่นเสียงดนตรีออกมา และถัดมากับอีกหนึ่งของชิ้นเด็ดที่ขาดไปไม่ได้เลยผมและก็เป็นหนึ่งของที่คนอยากได้มากเป็นดับ top ในดาวนี้เลยผมก็คือนี่นวมสีชมพูสุดพุ้งพิง <laughs> เอ้ยบอกเลยว่าใครไปสะสะสมนี่นมตัวนี้นี่บอกเลยว่าพลาดไม่ได้เลยนะ ปะแล้วก็ไปลุย gameplay ในการเล่นกันดีกว่าผมก็สำหรับใน patch นี้ตัว AK หนึ่งเจ็ด เนี่ยก็ยังไม่มีการปรับเพิ่มความสามารถอะไรมากครับผมก็ถือว่าต้องบอกว่าอานิสงส์จากใน patch ก่อนๆเนี่ยมัน buff มาค่อนข้างเยอะนะทำให้ตัวปืนเนี่ยการต่อสู้ระยะใกล้ระยะกลางค่อนข้างดีขึ้นนะผมแล้วก็ damage เนี่ยค่อนข้างแรงขึ้นก็สังเกตได้ว่า damage เนี่ยเฉลี่ย ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่นะในการยิงระยะกลางครับผมแล้วก็ตัวปืนค่อนข้างลั่นเร็วอยู่แล้วทำให้ปืนนี้ถือว่าเป็นหนึ่งปืนที่ใช้งานได้โอเคเลยในโหมดของ เอ็ม พี แต่ถ้าเกิดว่าพูดการใช้งานหลักๆเนี่ยพี่ลิงมองว่าในโหมดของ บี อาร์ น่าจะดูใช้งานได้ดีกว่านิดหนึ่งนะในเรื่องของ gameplay เนาะเพราะตอนนี้ เอ็ม พี มันก็มีปืนอื่นๆที่ เอ อาร์ เนี่ยน่าใช้งานมากกว่าแต่ ถ้าเป็นปืนที่เป็นโหมด Battle Royale ในช่วงแรกๆเนี่ย AK หนึ่งหนึ่งเจ็ด เนี่ยก็เป็นหนึ่งปืนทางเลือกที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเชียวนะ เนี่ย damage มันค่อนข้างดีเลยผมหลังจากที่ปรับใหม่มาถ้าเกิดว่ายิงในระยะใกล้ๆกึ่งๆระยะกลางเนี่ย damage เพิ่มมาเป็นยี่สิบห้าเลยนะเมื่อยิงอกครับผมคือสี่นัดตายด้วยความเร็ว ที ที เค ขนาดนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งปืนที่ค่อนข้างน่ากลัวมากๆเลยบวกกับความแม่นยำถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับผมถ้าเกิดว่าใครใส่ของคุมปืนหน่อยตัวปืนก็ถือว่าโอเคเลยในกรณีที่ใช้งานปืนที่ค่อนข้างลั่นเร็วขนาดนี้นะเนี่ยสังเกตว่าโอเคเลยในการใช้งานนะ
Changing mag, cover me!
เนี่ยจะเอ๋จะ โอ้โหปาดหน้าอย่างนี้แบบว่าตกใจกันเลยทีเดียวเชียว มาข้างหน้าครับผมเหมือนจะมีใครไม่น่ามีแล้วล่ะเพื่อนวิ่งมาขนาดเนี้ย <laughs> กดของไปก่อนละกันป้อมปืนอ่ะฉันขอตั้งทิ้งไว้เลย ฮัลโหลเพื่อนโอ้โหไปไหนกันหมดอ้าวจะเอ๋เนี่ยคือ damage ยิงอกเนี่ยยี่ห้ายี่สิบเจ็ดครับผมสี่นัดตายเนี่ยคือแบบแรงนะแรงมากเลยผมอย่าได้ประชิดตัวเชียวนะ <laughs> แตกเลยครับผมเร็วมากๆข้างหน้าต้องมีหนึ่งคนแล้วล่ะจังหวะเนี้ยสังหรณ์ใจสังหรณ์ใจแวบชแวบนั่นไงเจอแล้วยิงหลังเด็กยิงหลังฟรีไปดิครับยิงหน้าโดดมาใส่หน้าก็ยิงไปดิครับ skill สุดท้ายโอ้โหแต่ลูกกระสุนเราเกลี้ยงแล้ว บอกเลยว่ายิงเพลินไปหน่อยนี่ป้อมปืนทำงานแล้วผมเอาละแปด kill สุดท้ายยังไงเนี่ยโอ้โหเพื่อนนี่คือโคตรดุหูดุกันไปไหนเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมจะจบแล้วเร็วเกินนี่บอกเลยว่าใกล้ๆนานเนี่ยยิงซัดหน้าแตกหมดแล้วผม damage มันโคตรแรง ระยะไกลก็พอได้ผมอาจจะตกลงมาบ้างในเรื่องของ damage นะ ตรงนี้ต้องชัวร์แน่นอนเจอแน่นอนเพราะว่ามันไม่มีคนสแปมเกิดมาตรงนี้เลย แต่เราจะวิ่งถูกหลักโอ้โหจ้าเอ๋เอาละ เซอร์ไพรส์เอาจะเซอร์ไพรส์สักหน่อยไปไหนแล้วเอา เอา what <laughs> อะไรวะจะวิ่งมาปุ๊บหายปั๊บนี่ไงคนสุดท้ายผมก็คร่าวๆประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของปืน AK หนึ่ง เจ็ด นะก็จัดได้ว่าน่าจะเป็นหนึ่งปืนโปรดของผู้เล่นหลายคนเลยผมโดยเฉพาะผู้เล่นที่เป็นโอ s สคูลนะเพราะว่าเป็นปืนแรกๆเลยที่โหดมากๆครับผม และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ